ทุกอย่างมันมีจังหวะของมัน ขอให้วันนี้พยายามทำกิจกรรมเข้าจังหวะ ทำบุญให้เข้าจังหวะไว้ ถ้าอยากจะให้บุญเดินทางมาถึงเราไวๆ ก็พยายามทำกิจกรรมจังหวะบุญ จะทำบุญด้วยศีล ด้วยการรักษาศีล ด้วยการเจริญสมาธิ ด้วยการเจริญปัญญา ก็พยายามทำอย่างสม่ำเสมอให้มันเข้าจังหวะ ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะให้บุญเดินทางมาถึงเราไวๆ ตลอดภพตลอดชาติเนี่ยเราคงสร้างบุญกันไว้ไม่ใช่น้อย แต่ถ้าหากว่าลองนึกถึงคีย์ดนตรี ถ้าหากว่านักร้องจะร้องได้เข้ากับคีย์ดนตรี ต้องร่วมมือกันระหว่างคนสองคน การเดินทางบนถนน รถสองคันจะไม่ชนกันก็ต้องเกิดความร่วมมือซึ่งกันและกัน เช่นเดียวกัน ถ้าวันนี้เราต้องการที่จะให้บุญเดินทางมาถึงเราไวๆ ก็ขอให้ทำกิจกรรมเข้าจังหวะ เพราะทุกอย่างเขามีจังหวะของเขา เขามีจังหวะของเขาจริงๆ จังหวะที่เราจะร่ำรวย จังหวะที่จะเจอคนดี จังหวะที่ชีวิตจะรุ่งเรือง ก็ต้องสร้างความรุ่งเรือง ด้วยการคิดดีพูดดีทำดีวันนี้เข้าไว้ให้มากๆ เมื่อเราทำอย่างนี้บ่อยเข้ามากเข้า ไม่รู้เหมือนกันว่าเรามีบาปมากกว่า หรือมีบุญมากกว่า เมื่อเรามีสองอย่างนี้อยู่ในชีวิต พยายามสร้างจังหวะของบุญให้มากๆ ด้วยการสร้างบุญให้เยอะๆในวันนี้ เชื่อเถอะว่า ดนตรีจะเข้ากับนักร้อง ชีวิตจะออกมาสวยงามได้ดีกว่าที่จะไม่สวยงาม จึงขอเจริญพรเป็นกำลังใจ วันนี้ขอให้ใช้ชีวิตให้เข้าจังหวะกับบุญ และขอให้จังหวะชีวิตเป็นจังหวะที่ดีด้วยกันทุกๆคน อายุวันโนสุขังพลังเทิน